I have these lucid dreams where I can't move a
Cause I'm lost in the
สวัสดีค่ะไม่ทรงค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับช่องน้องสีนวลเมืองยางแต่ก็ยังเที่ยวในตลาดเชียงตุงอยู่นะคะ วันนี้อ่ามีเพื่อนเที่ยวแล้ว เรามาดูกันว่าเพื่อนเที่ยวที่ว่าจะเป็นใครนะคะ มาจากแดนไกลด้วยนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้คือเขามาเขามาอะไรนะมาก่อนน้องสวนแล้วนะคะ น้องสวนก็กำลังจะไปตามหานะคะ นี่คนก็เยอะมากเลยในตลาดเชียงตุงคนก็เยอะอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตามหาสาวที่ว่าจะเที่ยวด้วยกันนะคะ อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน อยู่ส่วนไหนของตลาด เดี๋ยวนะคะ ทุกคนคิดว่าใครอ่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่จุดกลางของในตลาดนะคะนี่ คนก็เที่ยวตลาดเยอะอยู่นะคะ อยู่ไหนอะไม่ไม่แล้วไม่แล้วอยู่ครึ่งกลางกาดนะ
เนี่ยเนาะ
เออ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 นั่นก็ซื้อเลยนะเหมือนแล้วอยู่ครึ่งกลางกาดเลยที่กลับที่กลับเป็นหนาก็เหมือนกันเออเขาน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าน้องสมก็กำลังจะไปซื้อของให้คุณแม่ก่อน ซื้อเสื้อนะคะ ครั้งที่แล้วก็คือมาซื้อไปแล้วแต่ว่าไม่ชอบสีนะคะขนาดโทรวิดีโอคอลไปให้ดูสีแล้ว แล้วเลือกเอาเองนะคะ ก็บอกว่าเออยังไม่ชอบสีนะคะทีนี้กำลังจะไปซื้อเสื้อให้คุณอ่าคุณแม่นะคะ โอ้ยคนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โหเสียงดังมาก โอ้โหเหมือนเหมือนแจกฟรีเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อหรือกางเกงอะไรตัวหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ ก็ไม่ถึงสิเอ่ออะไรนะ ก็ไม่ถึง ก็ไม่ถึงห้าสิบบาทเนาะไม่ถึงห้าสิบบาท เขาก็เลยเหมือนกันแจกเหมือนแจกฟรีกันเลยนะคะ คนก็มาเที่ยวตลาดเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ไปซื้อเสื้อให้กับคุณแม่แล้วนะคะ ก็เป็นเสื้อร้านเดิมตัวเดิมแต่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่สีเดิมนะคะ ต่างกันแค่สีตอนนี้ก็กำลังจะไปหาสาวผู้ดังกล่าวนะคะ เห็นบอกว่าอยู่ทางผักนะคะอยู่ อยู่ทางเข้าขายผัก คนเยอะมากเลย อันนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงนะคะ ทุกท่านขนาดสิบโมงยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะ น้องสวนยังไม่ได้ทานข้าวอะไรมาเลยนะคะ โอ้โห เสื้อสวยมากอะถ้าคนหุ่นดีๆเหมือน เหมือนน้องเหล่าเงินนอกจากคำนี่คงแบบโอ้โห ถ้าเหมือนน้องสวนนี่คือไม่รอดค่ะ ไม่รอดค่ะ อ๋อนี่ เฮ้ย นี่นะคะ คนที่ว่าก็คือจากจากแดนไกลมาคือจากเมืองยางมานะคะ <laughs> สวัสดี
สวัสดีจ้า
ซื้ออะไรกัน อ๋อ อันนี้คือเนื้อเปะ ผักซื้อหรือว่าซื้อเอง
นี่นี่นี่อันเนี้ย
ซื้อหา
อันที่กินเพื่อนมันเหรอเพี้ยเพี้ยหวานอ่ะ
หวานเหรอ
หวานอ่ะ
หวานจะหวานนะ
เพี้ยเพี้ยเลย
มันเป็นอันรู้อ่ะ
เหรอ
แถมไม่ได้กันแล้วล่ะ
อันนี้คือของพม่า
คือเสียงๆเลยหายหิงหาย
จึงเสียในหายอ่ะ
เสียงนี่นะ
มันเป็นเหมือนอันรู้อ่ะ
เออ
เพี้ยหวานอ่ะ
มันเป็นเหมือน
ไม่เพี้ย
อันล้วนเหมือนอันเลนะ
เออมันจะนั้นเนี่ยก็มันรสชาติมันหวานเออ
มันมีหลายเมียวอ่ะ
เออมันไม่มีเสีย
มา ลองซื้อดูดีไหม
ซื้อไปดิ
เป็นเป็นซอยนึงหาเลยหาของนี่ก็มาก งานเข้าสู่ปลาเล่าเลย
น่ะเข้าชื่ออ่ะ
ในห้องเชียวอ่ะ
สองถึงแปดอันนี้นี่อ๋อเขาย่อมปัน
ใช่
ย่อมปันหกปากเนี่ย กินเจอหรอ
เออมา
<laughs> กะว่าไม่เคยกินไงลองชิมดูก่อนว่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างงี้เนาะ
หวาน
ซัวซื้อเซ็งอะ
ฮะ
ซื้อเซ็งอะ
เราซื้อโคอันนี้ซื้อของ
เสียงเจ้า
เออสุโคไปเลยนอกจากคำ ซื้ออะไรก็ไปเลยนะคะทำไมรู้สึกว่าคนเยอะจังอะ
ใจเออ
วันนี้คนเยอะจัง เมื่อวานนี้คือฝนตกนะคะเขาว่าตลาดก็เงียบเหงามากวันนี้คือโอ้ดูสิ คนเยอะมากจริงๆ
อืม
อันนี้ จะข้ามไม่เหลือซื้อสัง ฮะ
อะไรวะในถุงมาเออ
ไหนจะคะ
เดียวว่า
อ๋อแล้วเขาจะไปซื้อกางเกงเหรออ๋อเตี๋ยวที่หมดสนวานะ อันนี้นะ อันนี้นะ
เ
อันนี้นี่มีมันมีถือนั่น นี่นะคะตอนนี้ก็มา ซื้อกางเกงนะคะให้แม่น้องคำนะ คือทุกคนตอนนี้คืออยากได้เสื้อไอ้นั่นอะเสื้อเสื้อชุดจีนอะชุดจีนอยากได้ชุดจีนอะ แต่หาก็ไม่มีนะคะ มีซอมมาก็ อุ้ยวันนี้คือแบบปกติน้องสวนมาเที่ยวตลาดนี่คือแถวนี้จะไม่มีคนเดินเลยนะคะโล่งมากแต่วันนี้คือแคบมาก คนมันแบบอืม เบียดกันนะคะคนต้องเบียดกันนะคะ
กันนะนั่งนะ
อันนี้คือกางเกงแบบโอ้โห
ไปกำนา
น้องสวนยังไม่ได้ทานข้าวเลยต้องเออให้น้องสาวคำซื้อกางเกงก่อนแล้วก็ ค่อยไปหาอะไรกินนะคะ
นะคะ
ว่าสิมาก้อมแล้วเลยสีจะเลยแก้ว
ตอนนี้ก็มันนะมันนั่งที่ร้านเดิมอีกแล้วนะคะมาวันนี้มากินอ่ากะเพราหมูกรอบนะคะครั้งที่แล้วมากิน ผัดกะเพราเนาะผัดกะเพราเนื้อหมูวันนี้มากะเพราหมูกรอบค่ะก็ตอนนี้พี่สีวันกับน้องจันคำนะคะ อ่ากำลังไปซื้อของกันอยู่นะคะ เพราะน้องสนยังไม่ได้ทานข้าวมาเขาอะไปกินข้าวไซน้อยที่ซูเปอร์มานะคะข้าวไซน้อยอะตื่นมาแบบเออกินข้าวไซน้อยแบบแต่เช้าอะไรอย่างงี้เนาะตอนนี้เขาก็ไปเดินตลาดไปดู อะไรนะไปซื้อของกันเนาะเพราะเขากินข้าวมาแล้วน้องสนก็ยังไม่ได้ทานอะไรมาไงก็เลย มาหาอะไรกินก่อนนะคะวันนี้ เมนูมื้อเช้าวันนี้ก็คือ กะเพราหมูกรอบนะคะ ร้านเมื่อวันศุกร์นะคะร้านเมืองโน่นก่อนคือตอนนี้คือทุกคนค่าเงินอะบาทอะคือแบบสุดยอดเลย เสียดายนะคะถ้ามีเงินบาทเยอะๆจะเอามาแลกจะเอามาแลกอ่าเงินจะร้อยให้ให้หมดเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งพันบาทนี้ได้อยู่สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันนะคะ ตอนนี้ได้สี่หมื่นหกพันขนาดเมื่อก่อนนี่คือได้แค่สี่หมื่นสี่พันอะไรอย่างงี้เนาะตอนนี้คือสี่หมื่นหกพันแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะคะวันนี้จะได้เยอะได้น้อยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้คือ รวมทั้งสถานการณ์ในพม่าเนาะก็เลยเออ เงิน เงินก็จะ ขึ้นนะคะ โอเคได้แล้ว มันค่ะ นี่เลยค่ะกะเพราหมูกรอบนะคะ เจ้าแม่กะเพรานะคะ ก็ต้องกินกะเพราค่ะอุ้ย กะเพราหมูกรอบลืมสั่งไข่ดาวนะคะ แต่ถ้าถ้าน้องสนอยู่ ถ้าตอนที่ไปอยู่กรุงเทพเนาะตอนที่ไปอยู่กรุงเทพถ้าจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยอาหารตามสั่งเออก็เอา กะเพราหมูกรอบไม่ใส่น้ำตาลค่ะนะคะแต่ว่าที่เมียนมาไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้นะคะกะเพราหมูกรอบก็โอเคได้ละกะเพราก็ผัดกะเพราก็ผัดกะเพราโอเคละไม่จำเป็นต้องสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลเนาะว่าที่ ที่ไทยเขาจะใส่น้ำตาลนะคะแต่ที่นี่เขาไม่ใส่กันค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อุ้ยอร่อย สดๆร้อนๆ วันนี้คือคนแบบมาเดินตลาดเยอะมากเลยอะ อร่อย ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมง สิบโมงครึ่งนะคะ ตอนที่น้องสนมาเข้ามาที่ตลาดก็คือยังไม่ได้สิบโมงเนาะ อันนี้คือสิบโมงครึ่งแล้ว ตลาดก็ยังไม่วายนะคะ อร่อย กะว่าจะกินร้านข้างหน้า ร้านประจำนะคะ แต่วันนี้เหมือนไม่ปิดไม่เปิดนะคะ หรือว่าขายหมดแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน น้องจันคำกับพี่สีวันเข้ามา ตั้งแต่วันที่แล้วแล้วนะคะ ก็ มาเที่ยวด้วยกันแล้วฝนก็ตกในเมื่อวานนี้ ฝนก็ตกทั้งวันนะคะ เขากลัวน้องสนลืมทางกลับเมืองยางก็เลยมารับถึงเชียงตุง ลืมสั่งไข่ดาว อันนี้ก็จะเป็น ข้าวต้ม ถ้วย อันนี้คือห้าพันนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ห้าพัน ห้า ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยจัด เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่มีคนมาเดินตลาดเลย ฝนตกนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อยู่เชียงตุงแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะกลับเมืองยางแล้ว กลับไปก็ จะสั่ง ซื้อเนื้อ ซื้อเนื้อหมู กระดูกหมู อ่า หมูสามชั้น แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ เพื่อที่จะไปจัดงานวันเกิดนะคะ ซึ่งแต่เชียงตุงนะคะ เพราะมันก็อีกไม่กี่วันเองนะคะ หืม มีเขาจะมา เอาเจ้า
เออ เดี๋ยวมันกินของ
น่าค่ะ กินน้อมกินนะ ของนะ
นี่จะเดี๋ยว
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ซื้อให้หมดไม่ต้องเอาตังค์กลับบ้าน
ไปยังอ่ะ
นี่นะคะตอนนี้ก็ออกจากตลาดมาแล้วก็มาหาอะไรกินต่อเนาะ <laughs> เพิ่งกินข้าวมาหยกๆนะคะนี่เอา เนี่ย ช็อกโกแลตอันนี้เป็นนมอ่ะ เออน้องสาวเอาโกโก้
เขาซันนี่เมียเบ
ฮะ
เขาซันนี่เมีย
ภาษาจีนเนี่ย
เอาปูอัดไปยังนั่นสนใจก่อน
พิซซ่านั่น
อืมเอาเหรอ
เออ เออ
เอาปูอัดกันเนาะ
เอาปวัด มันมีเบคอนนะ
ชีเบคอนมันมีเหรอ
เบคอนอะ เอาเบคอน เบคอนที่เมืองยางไม่มีนะ เอา
เอา
ชีสใส่กรอบๆ
เบคอน
เงาโกโก้ไหม
นะ
ชีส อ่าอ๋ออีสังเหรอ
ไม่รู้ นี่เก่ามันเหรอ
อ๋อนี่มันนั่นก่อน
เออ
อันเนี้ย ก็ไม่ได้เป็นอันนี้น่ะ อันนี้นะ
อืมเอาที่เราเราสั่งก่อน
เนื้อหมูได้เซ็งอ่ะ
เออ ทางเหรอ
เนื้อหมูเซ็งอ่ะ
น้ำมูเซ็งอ่ะ
มันมี
ว่าในไส้กรอกอ๋อไหนอ่ะ อันนี้เป็นอย่างอ่ะ
สกอกสกอก
ไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอกปูอัด เอาอย่างอ่ะ อันนี้ไส้กรอกเลยปูอัดเอาลองกันเนาะ เอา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 ไส้กรอกเนาะเฮ้ยปูอัดแก
เอาเอาอินวันก็ไหล
เอาปูอัด
เอาปูอัดอ่ะ
ยังมาลามมาเลยเขาอิ่มเอากัน
มา
<laughs> มาลามมาเลยจะอิ่มเอาอ่ะ
ปอย
อันนี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่าอะไร ร้านน่ารักดีนะคะ
จะเสียน้องค่ะ
อันนี้คือไปกลับจากตลาดยังไม่ได้เอาของไปไว้ที่บ้านนะคะ
อยู่นู้นเนี่ยโกโก้มีเหรอ
เอาโกโก้
เออเอาโกโก้
เอาโกโก้เอ้ยถ้าจะทำโกโก้นี่เอาอย่างไรสมคือไหนเป็นเผือกอ่ะ
เออเออ
เออข้าวเผือก
เอาเผือกนะ
เออข้าวเผือก
เผือกกว้างโกโก้กว้าง
เซียวซัง
เอาเผือกเห็นกว้าง
เอ้ยพี่เสียวเผือกก็ทำเดี๋ยวว่าซื้ออันชีสสีนะ
นี่
เออเออว่านั้น
เออ
ช่วยจ้อมอีกอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่คือว่าเราเอาคนเอา
ละอย่าง
คนละรสชาติคนละอย่างนี้แบบให้ให้ชิมดูอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ
ความคิดไม่มี
อ๋อน้องเสือเอาโกโก้น้องเสือเอาโกโก้น้องเขาโกโก้อันนี้เอาเผือกอันนี้ก็เอาเผือกด้วยก็ไม่เอาน้องเสือเปลี่ยนละ
<laughs> ความคิดดีดี
<laughs> นี่นะคะแล้วก็เอาพิซซ่าด้วยนะคะ เราจะกินนี่เหรอ เอากลับบ้าน
เอาวางแก
กินได้ปีเอาเมื่อ
กินนี่
เออ
ก็ไม่ค่อยมีธุระอะไรที่บ้านไงก็เลยแบบโอเคกินนี่ก่อนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วพรุ่งนี้ก็จะโก้โฮมนะคะกลับเมืองยางแล้วค่ะ วันนี้ จ่ายตังค์ให้หมดหมดพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะคะกลับตัวเปล่าค่ะทุกคน <laughs> ของที่ซื้อจากตลาดนะคะ ก็ยังไม่ได้เอากลับไปไว้บ้านเลย ตอนนี้ก็กำลังรอของที่สั่งอยู่นะคะ ก็วันพรุ่งนี้ก็จะกลับเมืองยางแล้ว พรุ่งนี้ก็ได้สั่งเนื้อนะคะ สั่งเนื้อหมูไว้แต่วันนี้แล้ว สั่งเนื้อหมูพี่น้องขายเวงนะคะ พรุ่งนี้ก็เขาจะมาส่ง พรุ่งนี้ก็เขาจะมาส่งที่บ้านแต่เช้านะคะอุ้ยได้แล้ว นี่ อันนี้คือ อะไรนะ วันก่อนมี เอฟ ซี เขาซื้อไปฝากน้องสุดนะคะ ก็เลยกินแล้วก็ติดใจนะคะ ต้องตามมาถึงที่ร้านที่ร้านนะคะนี่ เดี๋ยวน้องสนจะให้ทุกคนดู จดไว้นะคะ ว่าพรุ่งนี้ต้องซื้ออะไรบ้าง อันนี้คือเนื้อหมูนี่สั่งหมดแล้ว สั่งซื้อหมดแล้ว เหลือพรุ่งนี้ต้องมาตลาดซื้อมะเขือเทศ แล้วก็พริกนะคะ อ่า แล้วอะไรอีกอะหอมแดงนี่ซื้อแล้ว มะเขือเทศกับพริก แล้วอะไรอะ เนื้อไก่แล้วก็ปลานะคะ มะเขือเทศพริก มะเขือเทศแล้วก็พริกเนื้อไก่แล้วก็ปลา แล้วอะไรอีกอะ แตงกวานะคะพ่อน้องสนจะ เมืองยางเนาะวันที่สิบสามกุมภาตอนเย็นอ่ะ ก็จะมีก็คนในหมู่บ้านก็จะมาช่วยกันทำน้ำก๋วยเตี๋ยวว่าวันที่สิบสี่กุมภาตอนเช้าจะไปถวายที่วัดนะคะ จะไปถวายก๋วยเตี๋ยวนะคะที่วัด แล้ว สำหรับเพื่อนน้องสุนวลอะไรอย่างนี้ ถ้าเราไปถวายก๋วยเตี๋ยวที่วัดกลับมาแล้วเนาะก็จะมาทำข้าวมันไก่กันนะคะข้าวมันไก่เลี้ยงเพื่อนน้องสนเนาะประมาณสามโมงเย็นนะคะ วันที่ประมาณสามโมงเย็นสี่โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออตั้งแต่เวลานั้นไปนะคะ ก็จะเลี้ยงข้าวมันไก่นะคะ อันนี้ก็ ไก่น่าจะน่าจะไปซื้อที่เมืองยางนะคะ ว่า ซื้ออะไรนะว่า ถ้าซื้อไปไว้นานก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะแต่เนื้อหมูจะซื้อที่นี่ไปนะ เพื่อที่จะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะไปถวายที่วัดนะคะ ก็ แผนการก็จะมีแบบว่าวันที่สิบสี่ตอนเช้านะคะ ก็คือวันที่สิบสี่ตอนเช้าเลี้ยงไปถวายก๋วยเตี๋ยวที่วัด แล้วก็กลางวันก็จะช่วยกันทำข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็กินกันทั้งวันเลยนะคะ
เริ่มบ้างเนาะ
เมื่อสายกินกับสายกินมาเจอกันก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> อร่อยไหม นี่เลยนะคะเนี่ย
ไปเรียนอาหารนะ
ถ้าใครอยากแบบอยากรู้ว่าก่อนกลับเมืองยางเราสองคนจะไปไหนอีกนะคะ ก็ไว้รอติดตามชมคลิปหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน อันนี้กินไม่หมดนะคะ
หนักเคยมัน อันเต็มเต็มหนักเคยมัน
กินไม่หมด ไหน
ดูเลยกี่ไป
กลับมาถึงบ้านกันแล้ว กินแล้วก็กลับมาแล้วก็ยังมากินอยู่นะคะ วันนี้ เนี่ยว่าเมื่อกี้ มันจะเป็นมันฝรั่งทอด ของพม่านะคะ เนี่ย จางไหนนึง
มาเพียบ
กันน้ำปลาจางนิดนึงก็อร่อยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็มาพักผ่อนกันนะคะ ก็อร่อยอยู่
อืม
โอ้ยวันนี้ เที่ยวตลาดกินนู่นกินนี่นะคะ เฮ้ย ถ้าใครอยากรู้ว่า อ่ะเราน้องสีนวลกับพี่สีวันกับน้องจันคำจะไปไหนต่อนะคะ ก็ไว้รอติดตามกันชม ไว้รอติดตามชมกันคลิปหน้าได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องสนก็ต้องขอตัว พี เอฟ ซี ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ น้องสนพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจันคำ
สวัสดีค่ะ
หมดแรงเลยนะคะ พี่สีวัน
สวัสดีค่ะ
กินอยู่นะคะ